ที่ค่ายเมงรายมหาราชจังหวัดเชียงรายนะคะพลตรีสมพลปลาไทยเสนาธิการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนพร้อมคณะเดินทางมาตรวจเยี่ยมการเรียกพลฝึกกำลังพลสำรองของมณฑลทหารบกที่ 37 ประจำปี 2568 จำนวน 50 นาย พร้อมรับฟังการบรรยายสรุปผลการดำเนินงานปัญหาอุปสรรคและให้ข้อเสนอแนะก่อนลงพื้นที่ตรวจการฝึกภาคสนามซึ่งการฝึกในครั้งนี้จัดขึ้นบริเวณสระน้ำสวนกำกึดหลวงของอำเภอเมืองเชียงรายครอบคลุมทั้งหมด 5 สถานีสำคัญนะคะได้แก่การปฐมพยาบาลและกู้ชีพเบื้องต้นทักษะเชือกกู้ภัยการข้ามลำน้ำด้วยเชือก <coughs> ขออภัยค่ะการใช้เรือยางและเรือท้องแบนตลอดจนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำเพื่อเสริมสร้างทักษะที่จำเป็นในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพิ่มความชำนาญด้านการช่วยเหลือชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนอีกทั้งยังช่วยปลูกฝังระเบียบวินัยความสามัคคีและจิตอาสาให้กับกำลังสำรองเพื่อให้พร้อมปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพเมื่อเกิดสถานการณ์จริงซึ่งถือเป็นการยกระดับความมั่นคงปลอดภัยและความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนในพื้นที่ค่ะ